สวัสดีครับ คลิปนี้เรายังอยู่ที่อุบลอยู่นะครับ เราจะมาเปิดลังพระของพระอาจารย์เสรีแห่งสำนักปฏิบัติธรรมกาญจนา อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สิ่งที่หนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจคือ มาถึงขอบชายแดนอีสาน ที่ติดกับลาว ที่นี่มีพระไม่แพ้ที่อื่น แล้วมีประมาณพันพิมพ์ตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
วันนี้เนี่ยเราจะมาถามพระอาจารย์ว่าพระมาจากไหน แล้วจะไปไหนต่อ โดยมีอาจารย์อะไรนะครับ
จันศาสตร์วารีพัฒน์ครับ
อาจารย์ศาสตร์
วารีพัฒน์ครับ
วารีพัฒน์คนพื้นที่เลยครับ
ผมคนเมืองอุบลครับแต่อยู่อำเภอตระการพืชผลครับ
ครับ ครับผมอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีพี่มาร่วมรายการอีกคนหนึ่งใครครับ
ธนกรเดชบุภาครับ มาจากอุทัยธานี
เป็นคนอุทัย
ครับผม
อันนี้พี่อะไรครับ
พี่สุชินเจริญสุขครับ
สุจินเจริญสุขคนที่ไหน
กรุงเทพครับ
คนกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าพระของ พระอาจารย์เสรีมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ นั่งเก้าอี้เสมอพระโน่นโน่นฝั่งโน้นนะครับ โยมบาปพระอาบัติไหมครับพระอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสถานที่และบางอย่างบังคับ
ครับ
เพราะว่าเราจะทำกิจกรรมบางอย่าง
ครับ
เหมือนอยู่ในพิธีต่างๆในพิธีประชุม
ครับ
นี่ก็ประชุมเหมือนกัน
นี่เหมือนกับประชุมเหมือนกันประชุมเหมือนกันคือระหว่างพระคฤหัสถ์ก็นั่งเก้าอี้
เหมือนประชุม ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นคนละอาสนะ
ใช่
โยมไม่บาปพระก็ไม่อาบัติ แล้วในกฎอาบัติของพระเนี่ยไม่มี ว่านั่งเสมอพระ
ไม่มีเพราะว่ามันอาสนะคนละอาสนะกัน
ไม่มี คนละอาสนะแค่ นั่ง ถ้านั่งเก้าอี้ตัวไม่ได้ ถ้านั่งเก้าอี้ใหญ่ๆยาวๆเดี๋ยวคนละตัว ก็แค่ไม่เหมาะสมเฉยๆ
ใช่
แต่จริงๆแล้วถ้าสถานการณ์อากาศบังคับนั่งได้
ใช่สถานการณ์บังคับ
เข้าเรื่องเลยนะครับ พระอาจารย์ พระของพระอาจารย์ได้มาจากไหนก่อนครับ
มาจากลูกศิษย์ท่านมาบวช
ครับผม ครับ
อยู่ด้วยและมาปฏิบัติพระกรรมฐาน
ครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแคล้ว
ครับ
ดอนเมือง
ครับผม อันนี้พี่อะไรเนี่ย
ตามจริงท่านก็
พี่สุชาติครับ
พี่สุชาติ
ผ่อนบวชมาแต่นู่นแหละ
แม
ครับผม
หลวงพ่อแคล้ววัดดอนเมือง
ทออกก็ได้
ครับ คนใกล้บ้านผมเอง
และทีนี้ท่านมาปฏิบัติธรรมที่นี่
ครับ แล้วเขาถวายยังไงครับพระอาจารย์
ก็อยู่ดีๆวันหนึ่งท่านโทรมาว่าพระอาจารย์ อยากได้พระสมเด็จไหม
ครับ
อยากได้ โอ้ท่านจะถวายจริงหรือก็ว่าอย่างนี้
ครับ
ก็เลยมา
ยังเก่งก็องค์เดียว
ใช่
ครับ
ก็คิดว่าคงจะได้องค์เดียวก็ถือว่าเป็นบุญแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่า พระสมเด็จนี่หายาก
ครับ
และก็แพงด้วย ก็ไปเจอ พอไปเจอ พระสมเด็จที่บ้านที่ห้องพระท่าน
ครับ
เจอแล้วก็ จับทีนี้ต้องจับเพราะเราก็จับพระมาไม่ใช่น้อย เป็นหลายหลายพันหลายหมื่นหลายแสนองค์พูดง่ายๆแจกพระ ตั้งแต่แจกพระไปติมอร์ตะวันออกน่ะ
ครับผม
เป็นเครื่องบินทหารเต็มเครื่องบินลำอยู่ เขาเอาเครื่องบิน400มาลงที่อุบลเนี่ย
430
ครับ
พอทหาร700คนขึ้นเครื่อง
พระอาจารย์เคยไปแจกพระ
ไปแจกพระตอนขึ้นเครื่อง
ครับ
แจกมาหมดแล้ว ก็ไม่เคยขนลุกนะ
ครับ ครับ
จับแล้ว โอ้ตัวนี่แข็งแล้วก็มือ ขนของเราลุก สมเด็จจริงๆหรือเปล่าเนาะก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ไปเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้เยอะ
ครับ
และรูปประคำหยกทุกหลายๆอย่าง
ครับ
เป็นหยกเป็นทอง หลายๆอย่างที่เป็น ที่อยู่ในพระสมเด็จ ตอนที่ถวายมานั่นยิ่งแปลก ไม่ใช่ถวายองค์เดียวถวาย เป็นกล่องใหญ่ๆเลย
ครับ
นี่ตรงนี้ ก็เริ่ม ชักเอะใจแล้วทีนี้
ครับ
ได้แล้วก็ดีใจอยู่นอกนั้นท่านเพื่อนท่านชื่อเล็ก
ครับ
เป็นนักธุรกิจ
ขายหมูในตลาด
ขายหมูในตลาด
ฝั่งโขง
เจ้าใหญ่
เจ้าใหญ่
ครับ รายใหญ่
มีเงิน
ครับ
ฝากมาถวายเท่ากันอีกกล่องเลอะเบ้อเลย
ครับ
ก็ยิ่งสงสัยอยู่แต่ว่า
อยู่กลุ่มเดียวหรือเปล่าจะมาหลอกพระหรือเปล่า
ถึงกระนั้นก็เลยว่า ตอนจะขึ้นเครื่องกลับท่านจะไปส่งขึ้นเครื่องก็ไม่อยากไป เพราะว่า รู้แล้วว่าท่านเฮียกุยรัศดาเนี่ยท่านพูด อธิบายอย่างงู้นอย่างนี้เราดูคลิปท่านคนเดียวนั่นแหละ
ครับ
เริ่มศึกษาว่าตอนจะไปเอาพระสมเด็จนี่เราก็ ต้องศึกษาอะไรบ้างเปิดไปดูไปเห็นเฮียกุย คุณกุยรัศดาก็เลยได้พระก็ไปหาท่าน
ครับ
ท่านก็ อธิบายให้ฟัง
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ อธิบายสีดำสีแดงสีอะไรและท่านก็ให้ถ่ายเอา มวลสาร เอาตัวหนังสือที่กำกับแล้วก็ถ่ายรูป
ครับ
ถ่ายวิดีโอมาด้วย
ครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอกับท่าน ยังไปรอบสองอีก
ครับ
แล้วก็ไปหาท่านอาจารย์ชาญ
ครับ
มินบุรีด้วยหลายรอบ ก็ยังนอกจากนี้พอได้จากท่านมา ได้กับท่านมาก็ศึกษาหลายๆก็โดยเฉพาะไปอ่านเจอตรงที่ว่า ถ้ามีองค์หนึ่งมันจะได้องค์สององค์สาม
ครับ
ทีนี้เราได้มากับท่านนี้มันหลายร้อยองค์ หลายร้อยองค์มันคงจะไม่มาองค์หนึ่งองค์สององค์สามมันมาเป็นพันเลยเนี่ย
ครับครับ
มาเป็นพัน
ครับ
โดยเฉพาะคุณยาย
พอถึงคุณยายเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้อาจารย์เล่าดีกว่า
คือ
คุณยายเกี่ยวเมืองกับเมืองอุบลยังไงครับอาจารย์
สำหรับคุณยายนะครับตระกูลท่านตระกูลณอุบลนะครับท่านเป็น
ครับ
พูดง่ายๆก็เป็นเจ้าเมืองพูดง่ายๆนะครับสมัยแต่ก่อน
ลูกหลานเจ้าเมือง
ลูกหลานเจ้าเมืองนะครับ
ครับ
ในสิ่งนี้นะครับชาวเมืองอุบลคงรู้ดีนะครับว่า ท่านเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานอะไรต่างๆนะครับแล้วผมกับพระอาจารย์นี่ก็อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอด้วยแล้วก็ท่าน
ครับ ครับ ครับ
มาเป็นหัวหน้า สำนักงานปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับท่าน เป็น ผู้อุปถัมภ์วัดตรงนี้นะครับ
คุณยาย
คุณยาย
ครับผม
นะครับแล้วก็ ด้วยบุญบารมีอะไรก็ช่างนะครับแต่สิ่ง ที่ท่านให้มานี่ ทางพระอาจารย์ท่านเคยเปรยไปกับผมว่าท่านจะไม่ครอบครองท่านจะเอา หวนให้คืนสู่ของแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะทำกิจกรรมสร้างบ้านแปลงเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เอ่ย ในส่วนนี้บุญกุศลนี้ก็ขอให้ตระกูลของท่านสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะสร้างบ้านแปลงเมืองอีกครั้งหนึ่ง
คุณยายคนนี้เนี่ยเป็นหลานของเป็นลูกหรือหลานของเจ้าเมืองเก่า อาจารย์ครับ
ก็ไม่ได้ถามท่านนะแต่รู้แต่ว่าท่านเคยบวช
ครับผม
อยู่วัดหนองประพงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ
ครับผม ครับ
และท่านมีเหรียญหลวงพ่อเยอะด้วย มีเหรียญหลวงพ่อวัดหนองประพงเยอะ
หลวงพ่อชาญด้วย
ใช่และมีเนื้อสันหมากก็ได้ของท่านมาใช่
มีเนื้อช้างมาอีก
ท่านก็เลยว่าเอ๊ะทำไมวัดหนองประพงท่านมีเยอะก็เคยบวชอยู่ที่นี่ท่านว่าอย่างเงี้ย
ครับ
แสดงว่าท่านก็เป็นผู้ศรัทธาในพุทธศาสนา
ครับ
แต่ตามจริงนะไม่ได้คุ้นกับคุณยายโดยตรง
ครับ
กับหลานท่านแต่ทีนี้คุณยายนี่เป็นผู้ ฝักใฝ่ในเรื่องคุณศีลธรรมพูดง่ายๆ
ครับ
ถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเคยบวช ที่วัดหนองประพงมาก่อนอย่างนี้
ครับ
ฉะนั้นพระเหล่านี้ โดยที่ท่านเก็บมานานโดยกับคุณตาของท่านเนี่ยท่านเสียด้วย
ครับ
ทีนี้ท่านก็ไม่รู้จะเก็บไว้ยังไง
ครับ
แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเปิด
ครับ
เหมือนท่านสมเด็จท่านพยากรณ์ไว้นั่นแหละ
ครับพระอาจารย์เพิ่งได้ภายใน2
12 รอบ
ปีเหมือน12 รอบพอดีเหมือนกัน
ใช่ก็ผ่านมา2 ปีย่าง3 ปีนี้
ครับ
ย่าง3 ปีพอดีตอนไปหาก็พอดีแล้วเนาะตอนที่ถวายมาก็เริ่มสะสมตอนนั้นแหละ
ครับ
และก็ตอนนี้ก็เบาๆแล้วล่ะพอเยอะพอสมควร
ครับ
ก็บอกคุณยายว่า เอามานี่ก็เพื่อมาสร้างวัด
ครับ
แล้วก็จะทำพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่ง
ครับ
พอจะทำพิพิธภัณฑ์ท่านก็ยิ่ง สิ่งไหนสวยๆแปลกๆท่านจะคัดให
ครับ
้เลยอยาก ตัวไหนสวยๆงามๆแปลกๆเพื่อจะทำพิพิธภัณฑ์ให้
ครับ
ลูกหลานชาวเมืองอุบลชาวภาคอีสาน
ครับ
หรือ บ้านใกล้เรือนเคียงลาวเขมรเวียดนามนี่มาศึกษาได้
ครับ
อย่างนี้
ส่วนหนึ่งพระอาจารย์จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่เขาจะทำพิพิธภัณฑ์เพราะว่ามีเยอะ
เยอะขนาดทำพิพิธภัณฑ์ได้เลยครับอาจารย์
ได้ เลยเต็มตรงนี้ได้
เต็มห้อง
เต็มตรงนี้ได้
เต็มอาคารหลังนี้ได้เอา
ทั้งห้อง
พระอาจารย์
ไปปูนี่เต็ม
ยังบ่ทันเบิด บอกว่าเอาบอกมาเครื่องเดียว
อ๋ออันนี้มาแค่ 10%
แค่ 10%
10% ที่เอามาโชว์
พระอาจารย์ ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยพระไม่ได้พูดนะครับขออภัยนะครับถ้ามีคนบอกว่ามีเยอะเก๋เหมือนกับที่หลายๆคลิปที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยมีทั้งโรงงานมีอะไรเงี้ยพระอาจารย์มองในมุมนี้ว่ายังไงครับพระอาจารย์มีไม่น้อย
เรามีที่มานะครับ
นั้นเขาพูดเฉยๆเขาไม่รู้จริงแต่เรานี่รู้จริงเห็นจริง
ครับ ครับ
มีของจริง และไม่ต้องเชื่อ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อใครแล้วเพราะว่าเหมือนพุทธเจ้าว่าถ้าใครปฏิบัติธรรมเห็นธรรมแล้วไม่จำเป็นต้องไปถามคนอื่น
ครับ
เหมือนถ้าเรารู้มีหูทิพย์ตาทิพย์รู้ว่าเราไม่ต้องไปถามว่านรกมีไหมสวรรค์มีไหมอย่างนี้แหละ
ครับ
ตรงนี้ฉันใด พระเนี่ย มันมีอยู่ตำราอะไรก็บอกไว้หมด
ครับ
ไม่เชื่อก็ฟัง อาจารย์โจ๊กท่านบอกถึง หน้าบรรทัดที่เท่าไหร่เล่มที่เท่าไหร่เหมือนพระไตรปิฎก
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อพุทธเจ้า มันเปิดหน้าเท่านั้นบรรทัดที่เท่านั้น
ครับ
วรรคที่เท่านั้นมาจากหมวดที่เท่านั้นท่านบอกไว้หมด
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน พระสมเด็จท่านนี้มีประวัติความเป็นมา
ครับ
ที่ บอกเล่าขานด้วย ทั้งเอกสารใบลานใบสา
ครับผม
และผู้หลักผู้ใหญ่เช่นอาจารย์ตียัมปวาอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
บอกไว้ถ้าเราไม่เชื่อท่านแล้วจะไปเชื่อใคร
พระอาจารย์อ่านหนังสือหลายเล่มด้วยไหมครับ
ไม่ค่อยอ่านแต่ชอบฟังแต่หนังสือสมเด็จเนี่ยเยอะมาก
ชอบฟัง ครับผม
เยอะมีแต่คนพูดง่ายๆคล้ายๆคนมีบุญ
ครับ
ไม่เคยซื้อแต่มันมา
มีคนมาถวาย
ใช่เมื่อคืนนี้ก็หอบมานั่งมาหอบมาจากกรุงเทพมีแต่คนมาถวาย
ครับ
อย่างนั้นแหละ
นี่นะครับพระอาจารย์ครับพระสมเด็จเนี่ยที่บอกว่าจะมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือมาช่วยค้ำชูพระพุทธศาสนาเนี่ยพระอาจารย์ ตรงนี้มันเป็นจริงอย่างไรครับ
คือ ทำไมคนจึง ศรัทธาและก็สามารถบูชาเป็นล้านได้หรือหลายๆล้าน10 ล้านได้
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ไหมถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์เขาไม่บูชา
ครับ
ทีนี้ คำตรัสของสมเด็จท่าน ท่านบอกว่าเพื่อรักษา
ครับ
ดินน้ำลมไฟบ้านเมืองของเราให้
ครับ
สงบสุข สิ่งที่เป็นมงคลน่ะอยู่ที่ไหนมันก็จะนำความสุขความเจริญมาให้
ครับ
มงคลนิมิตหมาย
ครับ
สมมุติว่าสมเด็จเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าสมเด็จ ท่านวาจาศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มีฤทธิ์ทางใจมีเมตตาสูงมีคุณธรรมสูง
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนของท่าน
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งที่เป็นมงคล
ครับ
ไปอยู่ที่ไหนก็จะนำความเป็นมงคล
ครับ
ให้แก่สถานที่นั้น
ครับ
ถ้าไปอยู่กับคุณไตรเทพ
ครับ
มันก็เป็นมงคลกับคุณไตรเทพคุณไตรเทพนี้เดินทางวันหนึ่งกี่ครั้งกี่กิโล
ครับ
ปลอดภัย นอกจากจะปลอดภัยแล้ว ยังช่วยสังคม เช่นว่าวัดนี้ สมมติว่า พระชุดนี้จะทำให้วัดนี้สำเร็จ
ครับ
มีคนมาบูชาทำบุญนี้ก็เป็นที่ระลึกมอบให้
ครับ
นี่ก็เกิดจากผลงานคุณไตรเทพ ฉะนั้นพระสมเด็จเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนจะนำความสุขสงบร่มเย็นและก็ปลอดภัยด้วย
ครับพระอาจารย์ครับทำไมพระเครื่องถึงเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในฐานะอาจารย์เป็นพระอาจารย์เป็นผู้สอนกรรมฐาน
คือแต่ก่อนนี่พูดง่ายๆมีแต่คนอยากสอนนะเพราะว่าอาตมานี่เป็นคนที่
ครับ
ขังในตัว เพราะว่าเกิดวันเสาร์เดือนเสาร์ปีมะโรงอะไรหมดเลยเหมือนเสาห้า
ครับ
เสาห้าใครทำอะไรได้ยาก
ครับ
เป็นคน เพราะฉะนั้นไปมีแต่คนอยากสอนแต่ไม่อยากได้อยากเน้นกรรมฐานอยากพ้นทุกข์
ครับ
แต่หลวงพ่อก็เคยบอกว่าเนี่ยเอาคาถาบทนี้ขึ้นเครื่องบินเครื่องบินตกก็ไม่ตายก็ลองดู
ครับ
และไม่เกิดอุบัติเหตุก็จริง
ครับ
ตั้งแต่นั่งรถไปเหนือยันใต้ไป เชียงใหม่เชียงรายนี่ประมาณ50 ครั้งไม่เหลือ
ครับ
ไปภาคใต้ขี่รถนี่โอ้ยไปเทศไปสอนนะ
ครับ
ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ทีนี้ท่านให้คาถาบทหนึ่งมา
ครับ
อัน ตะขาบกัด
ครับ
แค่ท่านเปรยๆนะไม่ได้บอกสอนก็เลยเอามาเป่าหายกับที่
อ่ะ
ยายเขาบอกว่ายายเขาไปกวาดวัด
ครับ
กวาดวัดทีนี้ตะขาบกัดเขาบอกว่าโอ้ถ้าแม่อาจารย์ไม่เป่านี่นะ อาทิตย์หนึ่งก็ไม่หายนะพระอาจารย์มันบวมแล้วก็ปวดมันไข้ขึ้นแม่สอนคุณแม่สอนแสงงามนั่นแหละ
ครับ ครับ
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้มีศีลมีธรรม เจริญภาวนาแผ่เมตตาทำวัดสวดมนต์
ครับ
ทีนี้ท่าน มีพลังจิตคือนั่งสมาธิด้วย
ครับ
ทีนี้คาถาที่ท่านเป่าออกไปเสกออกไปมันยิ่งขลังยิ่งเป็นมงคล
ครับ
อย่าว่าแต่พระนะตะกรุด ไม่ใช่พระยังขลังเพราะตรงในตะกรุดนั้นเป็นมีพระคาถา
ครับ
ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
ท่านได้ ได้ปลุกเสกแล้วก็เป่าเข้าไป
ครับ
แล้วก็จานลงไปในตะกรุดนั่นแหละจึงขัง
พระอาจารย์ครับ มีพระเยอะๆอย่างนี้เนี่ย เกิดกิเลสไหม
ไม่เกิด
ทำไมไม่เกิดกิเลสครับเพราะว่า พระอาจารย์ใช้ดับกิเลสหรือแก้เป็นกิเลสยังไงในตัวตนครับ
เพราะว่า คือเราตั้งแต่บวชมาเนี่ย เคยทำบุญมาเยอะ มีแต่ให้กับให้พูดง่ายๆเคยใช้เงิน
ครับ
ทำบุญมานี่หลายสิบล้านแต่กุฏิก็ดูที่อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ใช้วันละล้านยังมีวันละแสนวันละหมื่นนี้ไม่อยู่
ครับ
ถ้าจะเก็บนี่กุฏิสร้างให้สวยก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ท่านรู้ว่าอาตมาเป็นคนจิตใจเป็นยังไงมีเมตตาบริสุทธิ์ท่านก็เลยอยากให้ช่วย
อยากมาช่วย
มาช่วยตัวนี้มันจะช่วยวัดวาศาสนาบ้านเมืองด้วย
ครับ
คือแบ่งความสุข
เกิดการค้ำจุนอีกครั้งหนึ่ง
ท่านจะมาให้ความสุขความเจริญอาตมาได้มาแล้วก็จะแบ่งสิ่งที่ดีๆนี้ให้แก่ญาติโยม
ครับ อ่ะเข้าหมวดทำไมต้องไปตรวจ เหมือนเดิมเหมือนคลิปแรกทำไมต้องไปตรวจ
เป็นเครื่องยืนยัน เป็นเครื่องยืนยันก็เหมือนครั้งนี้ก็ให้คุณไตรเทพมายืนยันเหมือนคนนี้มาจากอุทัยนี่เก่งพระ
ครับ ครับ
คือท่าน ศึกษามาเยอะ
ครับ
เห็นมาเยอะ แล้วก็เหมือน คุณสุชาติคุณเล็กที่ถวายพระสมเด็จมานี่แหละ
ครับ ครับ
ศึกษามา20 กว่าปี
ครับ
แต่อาตมาเพิ่งได้2 ปี
ครับ
เพิ่ง2 ปีก็ไม่อยากศึกษาองค์อื่นนะ
ครับ
อยากรู้แก่สมเด็จก็พอแล้ว
ครับ
แต่คุณยายท่านมีเยอะ ลูก
คุณยายท่านนี้เนี่ยที่ตระกูลณ
มีเยอะ
อุบลเก่าเนี่ยมีพระเยอะขนาดไหนครับอาจารย์
มีเคยเยอะ
อันนี้ตัวนี้ไม่ได้เห็นนะครับ
ครับ
แต่ว่า ในการที่เราจินตนาดูว่าท่านเคยเป็นเจ้าเมืองเป็นตระกูลที่สร้างเมืองอุบลนี่
ครับ
ผมว่ามันคงจะเยอะ
ครับ
นะครับ คือในส่วนที่ท่านมอบมานี่ ท่านศรัทธาในความซื่อตรงของพระอาจารย์แล้วท่านพระอาจารย์ท่านทำท่านทำจริงแจกจริง
ครับ ครับ ครับ
แม้แต่ผมนี่ไหว้ทุกวันก็ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครองแต่ว่าท่านพระอาจารย์ท่านจะเอามาสร้าง
พระอาจารย์ครับแรกๆได้ข่าวว่าแจกพระไปไม่มีคนเอายังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
เอาแต่เขาคงจะคิดว่าไม่ใช่สมเด็จแท้
ครับ
เขาเอาไปแล้วเขาเก็บไม่แขวนไม่อะไรเลย เพราะว่าแจกมานี่2 ปีตั้งแต่ได้มาทีแรก
ครับ
แจกมาไปบิณฑบาตก็เหมือนสมเด็จนั่นแหละ
ครับ
ก็เดินไปก็แจกโยมไปเรื่อยแล้วเขากรอบอย่างดีด้วยนะกรอบก็เป็นร้อยแล้ว
ครับ เพราะแขวนเลย
100 กว่าบาท ไม่แขวน
เพราะแขวน
มีเด็กใช่พร้อมแขนแต่เด็กคนหนึ่งแขนเท่านั้นแหละ
ครับ
เด็กคนนั้นก็เอากับข้าวไปส่งที่วัด
ครับ
มาส่งที่วัด นอกนั้นไม่มีใครแขนโอ้แสดงว่าโยมเขาจะไม่เชื่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าสมเด็จไม่มีใครแจก มันแพงแล้วก็หายาก
ครับ
ทีนี้กฐิน พระป่ามาที่ไรแจกทุกครั้ง
ครับ
แจก ญาติโยมก็ไม่มีใครแข
ไม่มีใครแขวน
วนเลยไม่มี
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้โควิดด้วยอย่างนี้น่าจะแขวน แล้วก็ยุคนี้สมัยนี้ขับรถก็เร็วรถก็เยอะแต่เขาคงจะไม่เชื่อว่าการแจกสมเด็จนี้เป็นไปไม่ได้
ครับ
เป็นไปไม่ได้ทีนี้ก็เลยหยุดเลยทีนี้เอ้า
ครับ
ไม่แจกดีกว่าคงจะไม่เห็นคุณค่าเขา
แค่ของฟรีไม่มีคุณค่า
คงคิดว่าเป็นของปลอมไม่มีคุณค่าแน่ๆ
ครับ
ก็เลยไม่แจกดีกว่าทีนี้เอาไว้ให้มันคนเห็นว่ามันเป็นของจริงอยากได้จริงๆแล้วก็บางอย่างก็ต้องให้บูชาบ้างเขาจึงจะได้เห็นคุณค่า
ครับ ฟรีถ้าฟรีนี่ไร้คุณค่าเลย
ใช่เลยโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ก็เลยไม่แล้วไม่ใจดีแล้วทีนี้เตรียมเดี๋ยวนี้ยัง มี เอา มีกรอบมาเป็น2 ถุงว่าจะแถวนี้ยังไม่ได้แจกไปแจกแถวโรงพยาบาล50 พรรษาอะไรเต็มไปหมดตลอด3 เดือน ใครมาก็แจกหมด ก็เลยป่ะทีนี้ไม่แจกแล้วแต่ก็เตรียมแต่จะเตรียมแจกอยู่สายที่ไปบิณฑบาตนี่ยังไม่ได้แจก
ไม่แจกแล้ว ครับผม ครับ
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีเวลา
ครับ
กำลังมีกรอบเรียบร้อยแล้วว่าจะใส่กรอบไปแจกโยมที่ใส่บาตรหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ตอบแทนบุญคุณญาติโยม
ที่เลี้ยงพระอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
ท่านสมเด็จท่านก็แจกมาตลอดแต่ก่อน
ครับ พระอาจารย์ครับพระสมเด็จที่มาหาพระอาจารย์เนี่ยจะเอาปัจจัยไปทำอะไรบ้างครับพระอาจารย์ตอนนี้ของวัด
วัดของเราก็ยังขาดเยอะ ขาดเยอะวัดนี้ชื่อเป็นมงคลมาก
ครับ
คุณไตรเทพก็จะรู้ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษก ชื่ออันเป็นมงคลนี้ได้มาเพราะ
เฉลิมพระเกียรติ
ปีกาญจนาภิเษก ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์พุทธศักราช 2539 ปลายปีเรามาตั้งศูนย์ตรงนี้ก็
ครับ
พระองค์เสด็จมาที่อุบลพอดี
ครับ
ท่านก็รู้ว่า หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดกับอาตมาเนี่ย มันสร้างวัดตรงนี้
ครับ
สร้างที่ปฏิบัติธรรมท่านก็พระราชทาน ทุนทรัพย์ส่วนพระองค์มา500,000ในการสร้าง เพราะฉะนั้น ทีนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่มาโดยเฉพาะ ท่านสมเด็จวั
วัดโพ
ดโพวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม
ครับ
นี่แหละท่านมา วัดเฉลิมพระเกียรติหรือรถพระเกียรติท่านว่างี้
ครับ
ต้องทำให้สมพระเกียรติหน่อยก็เลยว่า แล้วก็ทำยกเป็นวัดนะท่านก็บอกอาตมากับผอ.พระพุทธนี่แหละว่าให้ยกเป็นวัดก็เดินเรื่องมา
ครับ ครับ
ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วได้ชื่อวัดว่า วัดกาญจนาภิเษก
ครับ
ฉะนั้น เมื่อชื่ออันเป็นมงคลนี้ และก็วัดเฉลิมพระเกียรติต้องทำสมพระเกียรติก็เลยว่า สิ่งเหล่านี้น่าจะทำ พัฒนาวัดให้ดีให้สมบูรณ์ให้งามสมพระเกียรติจริงๆ
ครับ
ก็จึงอยากว่าญาติโยมทำบุญมา
ครับ
เราก็มีสิ่งนี้แหละที่จะมาสร้างโบสถ์สร้างกำแพงอะไรหลายๆอย่างยังขาดอีกว่าจะขยายพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ
พอตรงที่สร้างโบสถ์เนี่ยเราต้องซื้อถ้าเราจะมาสร้างตัวนี้ต้นไม้ใหญ่
เสียดายต้นไม้
เสียดายต้นไม้ต้นไม้นี่หายากโดยเฉพาะต้นยางที่เป็นร้อยๆ200 ปีนะต้นยาง200
ครับ
ปี เราจะไปตัดก็ไม่เหมาะ
ครับ
ต้นไม้นี้ มันสร้างไม่ได้ แต่วัตถุนี้สร้างได้
ครับ
จึงจะรักษาไว้
ครับ
เงินเหล่านี้คือเอามาซื้อที่ สร้างโบสถ์ สร้างกำแพง
ครับ
สร้างหอระฆังสร้างกุฏิสงฆ์ที่พักนักปฏิบัติธรรมยังไม่มีคุณเทพ
ครับ อาจารย์ครับ มันก็จะมีคนขวางโลกบอกว่าโบสถ์ก็มีเยอะศาลาก็มีเยอะจะสร้างกันทำไมทำไมไม่ไปสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนพระอาจารย์จะตอบคำถามอย่างนี้ยังไงว่าที่นี่ถ้าสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วจะมีคนเข้ารักษาโรคทางใจเยอะขนาดไหนครับ
ตรงนี้เป็นที่ยอมรับเป็นศูนย์รวม
ครับ
เป็นศูนย์รวมของ ญาติโยมทั้งนักเรียนนักศึกษาข้าราชการและประชาชน เพราะว่าอาตมานี้เป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
สอนกรรมฐานและก็เป็นที่ยอมรับ เป็นที่ยอมรับฉะนั้นคุ้มค่า คุ้มค่าถ้าจะไปบอกว่า อ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้เป็นความคิดเท่านั้นเอง
ครับ
ที่จริงแล้ว ถ้าเราไม่มี ถ้าไม่มีวัดโดยเฉพาะวัดปฏิบัติที่ปฏิบัติธรรมนี้ จิตใจ ของคนเรานี่จะตกลง จะตกเพราะว่า คนเรามีอยู่สองอย่าง คือกายกับใจ
ครับ
ร่างกายนี่มีเยอะที่จะบำรุงร่างกายข้าวปลาอาหารตลาด ก็มีรอบๆวัดก็เริ่มมีแล้ว
ครับ
ห้างสรรพสินค้าเซเว่นนี่ก็มีเยอะแต่อาหารใจคือธรรมะเนี่ย จะบอกว่าเยอะแล้วจริงหรือเปล่า
ครับ
ทำไมคนจึงหาไปหาเหล้าหาเบียร์ หา เดี๋ยวเป็นโรคนอนเครียดนอนไม่หลับ แล้วต่อไปนี้มันจะเหมือนยุโรป เหมือนฝรั่งที่ต้องมีจิตแพทย์เยอะขึ้น
ครับ
ถ้ายังบอก ยังคนโดยเฉพาะคนที่พูดบอกว่าทำไมต้องสร้างวัดเยอะ
ครับ
คนประเภทนี้แหละจะได้ไปหาจิตแพทย์ไวที่สุด
ครับ
นี่แหละคือจะรักษาใจ
ครับ
วัดนี่แหละคือรักษาใจทีนี้ประเทศไทยของเรานี่ไม่มีสงคราม
ครับ
แม้จะทะเลาะกันก็เพียงความคิดเห็นไม่ต้องจับอาวุธขึ้นสู้กันเหมือนรอบข้างเรา
ครับ
ก็เพราะมีวัดถ้าไม่มีวัดเมื่อไหร่ ปืนจะเต็มบ้านเต็มเมือง ตามจริงนี่ปืนเต็มแล้วแต่ใจมันยังไม่
ครับ
มันยังมีคุณธรรมเพราะวัดเนี่ย ไว้ถ้าวัดไม่มีเมื่อไหร่ธรรมะไม่มีเมื่อไหร่ปืนมันจะออกมาเต็มบ้านเต็มเมือง นี่คือความจริงนะคุณ TraiThep
ครับ
นี่คือความจริง คือพูดง่ายๆว่า ธรรมะ ของพุทธเจ้านี้อยู่ ที่ไหนอ่ะ ความสงบร่มเย็นมันจะมีคุณ TraiThep
ครับ
เหมือนกองทัพแผ่ไปถึงไหนความหายนะความสูญเสีย
ไปถึงนั่น
ไปถึงนั่น จะเอาไหมวัด
ครับ
คนบอกว่าวัดเยอะจริงหรือเปล่า
ครับ
เหล้าเบียร์การพนัน เยอะทุกวันเนี่ย เจริญ เดินมาลงเหล้าขายเบียร์ยิ่งไปทุกหนทุกแห่ง
ครับ
วัดนะมันจะน้อยวัดเยอะแต่พระไม่บวชพระไม่มีอ่ะตัวนั้นสำคัญ
ครับ ครับ นี่นะครับพระสมเด็จของพระอาจารย์ ไปไหน มาจากไหนแล้วจะไปไหนต่อ เนี่ยพระอาจารย์ครับสมเด็จท่านคาดการไว้อนาคต อันไกลว่าต้องใช้พระสมเด็จจะมาช่วยได้
ช่วยได้
ครับ
วาจาของพุทธเจ้า ชั้นใด ลูกศิษย์ของพุทธเจ้าผู้มีคุณธรรม ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ฉันนั้น
ครับ
เทวดาฟ้าดิน ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้พระองค์ทรงตรัสอย่างไรก็ อย่างนั้นสมเด็จนี้ท่านพูดความจริงมาเยอะแล้ว
ครับ
พิสูจน์ได้เยอะแล้ว
ครับ
อ้าวสมมติว่า หลวงวิจารณ์เจรนัยเข้าวัดเพราะอะไร ไม่อยากเข้าวัดเลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้ทองหายแม่บ้านก็เลยบอกว่าโอ้ยไปหาสมเด็จก็ไม่อยากไป
ครับ
ก็ทุกข์ใจก็เลยไป
ครับ
แล้วกลับมับมากลับไปเถอะ3 โมงเดี๋ยวเขาเอามาคืนมึง
ครับ
ไปนั่ง3 โมงมองก็ยังไม่มา3 โมง 5 นาที3 โมงจะมา
ครับ
เห็นไหมก็เข้าวัดก็มาสร้างอย่างนี้แหละ
<laughs> ครับ
ทุ่มเททุกอย่างเงินทองที่ขนมาจากเมืองจีนเยอะๆก็มาถวายมาสร้าง
ครับ
ในวังก็มาสร้างอะไรก็มาสร้างอย่างนี้เป็นต้นวาจาสิทธิ์ไหม
ครับผม ครับ
นี่ลูกศิษย์นะ
ครับ
ถ้าพุทธเจ้าจะขนาดไหนอ่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อ สมเด็จโตพุทธเจ้าแล้วจะไปเชื่อใครอ่ะ
ครับ
คุณTraiThepลองคิดเอา
พระอาจารย์ครับขอเบอร์โทรศัพท์พระอาจารย์เลยดีกว่าถ้าผมจะญาติโยมที่ฟังอยู่จะร่วมบุญ
มัน
สร้างวัดกับพระอาจารย์
จะได้นอนไหมล่ะจะได้พักผ่อนไหม
<laughs> อย่างนั้นเอาเบอร์ลูกศิษย์ไว้
เอาเบอร์ลูกศิษย์ไว้
เอาเบอร์ใครบ้างว่าบ้างขอเบอร์ด้วยครับ
ติดต่อได้หลาย เอาเบอร์ผมไปก็ได้
เอาเบอร์อะไรครับ
092
092
806
806
0427
0427 พี่อะไร
ครับ ธนกรเด่นบุภาครับ
เอา
ชื่อเล่นเลย
ท่าน
ชื่อเล่นชื่อแดงครับ
พี่แดง
ครับ
อาจารย์ศาสตร์ด้วย
อาจารย์สั่งนี่เบอร์อะไรครับ
064
064
510
510
5728ครับ
5728แล้วก็พี่เบอร์อะไร
ครับผม
081
081
820
820
3868
3868 นะครับ
เดี๋ยวคุณตาลด้วยเอาเนาะเอาให้ครบเลย
ครับผมเบอร์อะไรครับ
ครับ ผม 095
ครับ
375
ครับ
1922
ครับนี่นะครับ คือติดต่อทางลูกศิษย์ดีกว่า เดี๋ยวพระไม่ได้นอน
เดี๋ยวไม่ได้พักผ่อนได้ทำกิจสวนสงฆ์
ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ